สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน เปิดประเด็นนำเสนอร่างข้อเสนอหยุดยิงในสงครามยูเครน ที่ดำเนินมาเป็นเวลาเกือบ สาม ปี ตามแรงกดดันของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการยุติความขัดแย้งในการให้สัมภาษณ์กับ Sky News เซเลนสกี้แนะนำให้พื้นที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน ให้ไปอยู่ภายใต้ร่มของเนโตในแง่ความมั่นคง และการรักษาความปลอดภัย ขณะเดียวกันก็อนุญาตให้รัสเซียครอบครองดินแดนที่ผนวกเอาไว้เกือบร้อยละยี่สิบชั่วคราว เขาอธิบายว่าเป้าหมายสูงสุดของการทวงคืนดินแดนที่รัสเซียยึดไปแล้ว ซึ่งคือลูฮันส์ โดเนตสก์ ซาโปริเซีย เคอร์ซอน และไครเมีย โดยวิธีทางการทูตในภายหลัง ข้อเสนอนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยุติช่วงสงครามที่ร้อนแรง และรับประกันความมั่นคงของยูเครน เซเลนสกี้เน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของแผน โดยระบุว่าเราต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว พร้อมเพิ่มเติมว่าการหยุดยิงถือเป็นสิ่งสำคัญในการรับประกันว่าปูตินจะไม่กลับมายึดดินแดนยูเครนอีก ปัจจุบันประมาณหนึ่งในห้าของดินแดนของยูเครนยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย มอสโกไม่ได้แสดงความตั้งใจที่จะสละพื้นที่เหล่านี้ และก่อนหน้านี้เซเลนสกี้เองก็ยืนกรานที่จะปฏิเสธ ไม่ยอมยกดินแดนยูเครนให้กับรัสเซีย แม้ว่าจะยังไม่ได้เข้าทำงานเป็นประธานาธิบดีในทำเนียบขาวเป็นสมัยที่สอง แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าทรัมป์มีการดำเนินการให้ยุติความขัดแย้งในยูเครน เพราะตระหนักดีว่าเนโตและยูเครนไม่มีความสามารถในการต้านทานศักยภาพของกองทัพรัสเซีย หากสงครามดำเนินต่อไป ยูเครนอาจเสียดินแดนทั้งประเทศให้กับรัสเซีย แต่ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดนได้เปิดทางให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อยิงลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย เพื่อช่วยสร้างอำนาจต่อรองให้ยูเครนในการเจรจาหยุดยิงค่ะ ขณะเดียวกันหน่วยข่าวกรองต่างประเทศหรือว่า เอส วี อาร์ ของรัสเซียระบุเมื่อวานนี้ค่ะ ว่าเนโตเตรียมส่งทหาร หนึ่งแสน นายเข้าไปในยูเครน เพื่อบังคับใช้ข้อเสนอหยุดยิงกับรัสเซีย เพื่อจะได้ให้โรมาเนีย โปแลนด์ เยอรมนี และอังกฤษเข้าไปครอบครองดินแดนส่วนที่เหลือของยูเครนโดยขณะนี้เนโตได้ส่งทหารรักษาการหลายหมื่นนายเข้าประจำการในยูเครน ส่วนในแถลงการเมื่อวานนี้ หน่วยงานสายลับของรัสเซียระบุว่าเนโตสนับสนุนการยุติความเป็นปรปักษ์กับรัสเซียในแนวหน้าของการสู้รบมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กลุ่มทหารที่นำโดยสหรัฐและยูเครนตระหนักว่าพวกเขาล้มเหลวในการสร้างความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นต่อรัสเซีย การยุติความขัดแย้งจะทำให้ชาติตะวันตกมีเวลาที่จะสร้างกองทัพยูเครนที่พังทลายขึ้นมาใหม่ได้และเตรียมพร้อมสำหรับแก้แค้นในภายหลังนอกจากนี้เนโต้ก็กำลังจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเพื่อดำเนินการฝึกรบให้กับทหารเกณฑ์ยูเครนอย่างน้อยหนึ่งล้านนาย ข้อเสนอหยุดยิงกับรัสเซียที่เป็นไปได้อาจช่วยให้ชาติตะวันตกฟื้นฟูอุตสาหกรรมทางทหารของเคียฟซึ่งได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียตลอดระยะเวลาที่สงครามดำเนินมาเกือบสามปี เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ชาติตะวันตกจะต้องยึดยูเครนเป็นหลักโดยปกติแล้วการดำเนินการนี้จะเดินหน้าภายใต้หน้ากากของการส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้ามาในประเทศซึ่งตามแผนดังกล่าวสิ่งที่เจ้าหน้าที่ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพแสนนายจะถูกส่งไปประจำการในยูเครนค่ะ ไปต่อกันที่เยอรมนีค่ะที่พรรคทางเลือกสำหรับเยอรมนีหรือ AfD พรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่เป็นอันดับสามในรัฐสภาแห่งชาติของประเทศตั้งใจนำประเทศออกจากสหภาพยุโรปหากชนะการเลือกตั้ง สื่อหลายสำนักรายงานเมื่อวานนี้ค่ะอ้างถึงแถลงการการเลือกตั้งที่ร่างใหม่ของพรรคที่จะชูนโยบายชาตินิยมให้เยอรมนีออกจากสหภาพยุโรปออกจากยูโรโซนทิ้งสกุลเงินยูโรและหันกลับไปใช้เงินดอยช์มาร์กเหมือนเดิมปัจจุบัน AfD กำลังเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้งในปีหน้า โดยมีคะแนนความนิยมเป็นอันดับสองตามหลังพรรค Christian Democratic Union of Germany โดยได้ยืนยันว่าเอกสารดังกล่าวยังไม่ได้เผยแพร่ต่อสาธารณะขณะที่นโยบายของพรรคชาตินิยมดังกล่าวต้องการจัดตั้งประชาคมยุโรปใหม่ เราเชื่อว่าการออกจากสหภาพยุโรปของเยอรมนีและการจัดตั้งประชาคมยุโรปใหม่มีความจำเป็นเป็นส่วนหนึ่งของแถลงการความยาว แปดสิบห้า หน้าของพรรค AfD ค่ะโดยระบุว่าสหภาพยุโรปในรูปแบบปัจจุบันควรแทนที่ด้วยประชาคมเศรษฐกิจและผลประโยชน์โดยจะมีช่วงการเปลี่ยนแปลงเพื่อเจรจากับทั้งรัฐหุ้นส่วนใน อี ยู เก่าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียใหม่ โดยสื่อได้อ้างถึงเอกสารดังกล่าวพร้อมเสริมว่า AfD เชื่อว่าสหภาพยุโรปกำลังพยายามที่จะกลายเป็นรัฐ superstate ค่ะ ไปต่อกันที่จีนบ้างค่ะที่มีรายงานจากคิดโคนิวส์ว่าธนาคารพาณิชย์จีนหลายแห่งประกาศยกระดับความเสี่ยงผลิตภัณฑ์โลหะมีค่าโดยเฉพาะทองคำแท่งหลังราคาในตลาดโคเม็กซ์ผันผวนรุนแรงพุ่งขึ้นร้อยละยี่สิบแปดในต้นเดือนพฤศจิกายนก่อนร่วงลงร้อยละ หกจุดห้า และฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง แหล่งข่าววงในวงการธนาคารระบุว่าธนาคารกำลังดำเนินมาตรการหลายด้านทั้งการระงับการเปิดบัญชีใหม่จำกัดการซื้อขายเฉพาะลูกค้าเดิมไม่อนุญาตให้เพิ่มสถานะการลงทุนและกำหนดเงินลงทุนขั้นต่ำที่สูงขึ้นพร้อมให้นักลงทุนประเมินความเสี่ยงบุคคลใหม่โดยธนาคารก่อสร้างจีนประกาศห้ามลูกค้าที่มีความเสี่ยงต่ำลงทุนในทองคำแท่งบางประเภทและเตรียมยกเลิกผลิตภัณฑ์การลงทุนที่อิงตลาดซื้อขายล่วงหน้า ขณะที่ตัวเลขจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตฮ่องกงระบุว่าการนำเข้าทองคำสุทธิของจีนผ่านฮ่องกงในเดือนตุลาคมลดลงร้อยละ สี่จุดหก จากเดือนก่อนและลดลงร้อยละ สี่สิบสาม จากปีก่อนโดยการส่งออกสุทธิจากฮ่องกงไปจีนลดลงร้อยละ ห้าสิบเอ็ด เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยมกราคมถึงกันยายนสะท้อนอุปสงค์ภายในประเทศที่อ่อนแอจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ซีเรียค่ะที่กลุ่มติดอาวุธและพันธมิตรที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีต่อเมืองอเลปโปซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของซีเรียเมื่อวานนี้โดยสามารถยึดพื้นที่ได้กว่า ห้าสิบ เมืองและหมู่บ้านจากกองกำลังรัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียและอิหร่านพร้อมตัดเส้นทางสำคัญที่เชื่อมสู่กรุงดามัสกัส กลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนซีเรียรายงานว่าการสู้รบครั้งนี้เป็นการสู้รบที่นองเลือดที่สุดในรอบหลายปีมีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบห้า รายส่วนใหญ่เป็นนักรบรวมถึงพลเรือน ยี่สิบสี่ รายซึ่งส่วนมากเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย การโจมตีที่นำโดยกลุ่มฮายัตตารีอัลชามหรือ เอช ที เอส พันธมิตรอิสลามที่เคยเป็นสาขาของอัลกออิดะห์ในซีเรียได้ยิงถล่มหอพักนักศึกษาในเมืองทำให้พลเรือนเสียชีวิต สี่ รายขณะที่กองทัพอากาศซีเรียและรัสเซียตอบโต้ด้วยการทิ้งระเบิด ยี่สิบสาม ครั้งในพื้นที่รอบอิดลิบ สำนักงานประสานกิจการมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติรายงานว่ามีผู้อพยพกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเกือบครึ่งจากจำนวนนี้เป็นเด็กมีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด รายในช่วง สาม วันขณะที่ชาวเมืองกังวลเรื่องราคาน้ำมันที่อาจพุ่งสูงขึ้นและการขาดแคลนสินค้าหลังเส้นทางถูกตัดขาดค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ